ฮึบยิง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  ขุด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  ข้าคืออัจฉริยะวันนี้ก็ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยระเบิดแล้ว reload บรรจุกระสุน ไม้วางตรงนี้ละ mortar shot ยิง บังเกอร์หลุมหลบภัย ที เอ็น ที นี่แน่ stun mine ระเบิดแสง stun grenade เอานี่ไปกิน Flame Torrent ป้อมปืนไฟ Fire Barrage เครื่องบินขับไล่ Bombardment ระเบิดปูพรม Time Nuke ระวังให้ดี Detonate ตูมตามนะครับ เฮ้ย Auto Gyro Gun ตั้งเสร็จแล้ว Sky Drill สว่านทะลุฟ้า Barrel Bot ลุยเลยหุ่นถัง Mega Punch หมัดพิฆาต Mega Hammer ค้อนพิฆาต Chopper คอปเตอร์ไม้ไผ่ Missile จรวดตุน ซิงโคโบ เชือกทะยานตุน ยิงไคเซอร์ อิคิมัสไปนะครับอิคิมัสอิคิมัส Kaiser Punch หมัดไคเซอร์ Kaiser Kick ไคเซอร์เตะ Kaiser Cannon Kaiser Beam ลำแสงทำลายล้าง ขุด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 โมแท่งรถถังตุนลุย Giga Cannon ปืนใหญ่พิฆาตพร้อมยิง Advanced Repair เฮ้ย รีบซ่อมโดยด่วน ยิง นี่แน่ Grenade Cluster เอานี่ไป วางตรงนี้ละ ลุยเลยหุ่นถัง คอปเตอร์ไม้ไผ่ ยิงมันเลย แหลกไปซะ หันครึ่งซะเลย ระวังไฟช็อต ไปเลย เฮ้ยระเบิดแล้ว